ค่ะ กราบสวัสดีงามๆ เอฟซีทุกๆ ท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุพารวยเนาะค่ะ ค่ะ เอฟซีท่านใดเข้ามาแล้ว แอดก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็ความคืบหน้าของลานธรรมเนาะค่ะ เอฟซี ค่ะ ศาลาเฮาก็ได้ขึ้น กำลังสิขึ้นโครงเหล็กเนาะค่ะ ได้สองฮาวแล้วค่ะพี่น้อง ได้สองข้างแล้ว ค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะ เอฟซี ตกคู่มื้อพร้อมค่ะ เทิงพายุเทิงฝนเนาะค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี้ถ่ายทำรายการกะเสียงค่อยเนาะค่ะ ลมแฮงค่ะ พี่น้องป้องปายกะกราบขอโทษขออภัยเอฟซีเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้รับหน้าที่เฝ้าลานธรรมเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าปู่กับแม่ครูไปหาหมอเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ เพราะปู่เฮาไปหาหมอค่ะ ไปหาหมออยู่ท่าบ่อค่ะพี่น้อง แอดก็เลยเฝ้าลานธรรมถ่าปู่เฮาเนาะค่ะ เอฟซี ค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี้แม่น้อยเพิ่นก็ได้มาลำถวายเนาะค่ะ เพิ่นมีโชคมีชัยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีโชคมีชัยจากปู่อายตนะเฮาเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มาขอพรขอโชคต่องวดเนาะค่ะ ซึ่งแอดก็บ่พลาดที่สินำแนวทางดีๆ ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ ซึ่งแอดก็มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์มาเนาะค่ะ ว่าให้แอดสรุปแนวทางมื้อโค้งสุดท้ายก่อนหวยออกให้ได้เด้อค่ะ เพราะว่าสิบ่ได้ลืมว่าซั่นค่ะ ซึ่งเพิ่นลืม 523 นี่ เพราะว่ามันหลายมื้อไปธาตุพนมมาแล้วก็หวยออกค่ะเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นลืมเนาะค่ะ ซึ่งงวดนี้สิบ่พลาดเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิสรุปแนวทางจากสำนักต่างๆ หรือว่าอาจารย์ต่างๆ เนาะค่ะ ว่าอาจารย์ใดได้ตัวใดแน่สิเนาะค่ะ มาสรุปโค้งสุดท้ายให้เนาะค่ะ เพื่อให้พี่น้องป้องปายบ่ได้ลืมเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ แอดก็สิทำตามเนาะค่ะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ สำหรับเสียงเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้นั่นมีปัญหาเรื่องพายุเข้าเนาะค่ะ ลมแฮงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ มันก็เลยเสียงค่อย แอดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เอฟซีเด้อ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะค่ะ ของมื้อนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ของวันที่ 21 นะคะ ซึ่งมื้อนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดแอดเนาะค่ะ ก็ได้ทำบุญเนาะค่ะ กับปู่ แล้วก็ทำบุญอยู่วัดเนาะค่ะ เอฟซีค่ะ แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีเนาะค่ะ หรือว่าเอื้อยฮักอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ ที่ได้โอนเงินมาทำบุญร่วมนำเนาะค่ะ แอดก็ดีใจนำเด้อค่ะ เอฟซี ดีใจแล้วก็ขอขอบคุณอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ พี่สาวคนสวยอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ เพิ่นได้โอนปัจจัยมา โอนมาเท่าใดแอดก็ดีใจค่ะ เอฟซีค่ะ ดีใจมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เนาะค่ะ กับเอฟซีที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องสุพารวยเนาะค่ะ ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ นำกันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ซึ่งก็บ่พลาดเนาะค่ะ มื้อนี้แอดกะสิไปส่องแนวทางที่แม่น้อยเพิ่นได้ขอโชคขอชัยไว้เนาะค่ะ สิได้เอาไปฝากพี่น้องป้องปายเนาะค่ะ สิได้นำกันทุกๆ ท่านเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ ค่ะ ซึ่งทำข่าวเนาะค่ะ แอดก็อยากให้เอฟซีของสุพารวยทุกท่านเนาะค่ะ มีโชคมีชัยคือกันเนาะค่ะ พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ ซึ่งแม่น้อยเพิ่นได้มาทำ บ่ว่าสิว่าขันหมากเบง หรือว่าวันพระวันโกนจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็สินำผลหมากรากไม้มาถวายปู่อายตนะเฮาบ่ขาดเนาะค่ะ เอฟซี เพิ่นก็ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้รางวัลที่ 4 เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ได้รางวัลที่ 4 เพิ่นถืกรางวัลที่ 4 แล้วก็ถืกสามตัวหน้าสามตัวหลังเนาะค่ะ โอ้ย เต็มๆ ค่ะ เอฟซีค่ะ ดีใจนำเพิ่นคักค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะค่ะ อากาศดีค่ะ พี่น้องป้องปาย อยู่ลานธรรมอากาศดี ซึ่งมื้อนี้เงียบแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ซึ่งมีแต่แอดกับลูกสาวอยู่นี่เนาะค่ะ ปู่ก็ได้ไปหาหมอเนาะค่ะ ปู่ได้เดินทางไปหาหมอเด้อพี่น้องค่ะ ก็รับหน้าที่เฝ้าลานธรรมไปค่ะ เอฟซีค่ะ ค่ะ ไว้เทื่อพี่น้องป้องปายมาก็สิได้ต้อนรับเนาะค่ะ ซึ่งพี่น้องป้องปายอยากมากราบปู่อายตนะก็มาแวะกินข้าวกินน้ำอยู่ลานธรรมก่อนได้เด้อค่ะ แล้วก็เอฟซีที่บูชาเสื้อ บูชาขันยอขันคูณมา แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ซึ่งบูชาเสื้อนั้นปู่เพิ่นก็เงินทุกบาททุกสตางค์เพิ่นก็เอามาลงลานธรรมเบิดเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆ เนาะค่ะ ซึ่งฮั้วก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ ฮั้ว ทางฮั้วทางลานธรรมเนาะค่ะ ปู่ก็ได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เอฟซี นี่แอดสิพาย่างไปเบิ่งฐานปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะ ที่สิอัญเชิญมาเร็วๆ นี้เนาะค่ะ เอฟซีค่ะ ก็สิเป็นความกว้าง 2 เมตร 50 ความยาว 5 เมตรค่ะ พี่น้อง ก็ฐานใหญ่เด้อค่ะ เอฟซีเด้อ ค่ะ สำหรับเสื้อเอฟซีที่บูชาไป แอดก็ขออยากให้แนะนำเนาะค่ะว่าให้ซักแยกนะคะ พี่น้องเด้อ ซักแยกเอาเนาะค่ะ เพราะว่าปู่ได้สวดยัตหรือว่าได้ปลุกเสกไปแล้วเนาะค่ะ ถ้าเฮาไปซักรวมมันก็สิบ่คักหั้นนะค่ะ พี่น้องต้องซักแยกในจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ อันนี้ก็ฐาน ถ้าปู่ถ้าย่า ปู่ศรีสุทโธ ย่าศรีปทุมมาเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ ค่ะ นี่ก็สิได้อัญเชิญปู่มาไวๆ นี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ว่าทางทีมงานช่างเพิ่นได้ปั้นปู่ย่าแล้วไปน้อค่ะ จั่งซี้ค่ะ คันเพิ่นแล้วก็สิได้มาไวๆ นี่ค่ะ ซึ่งกำหนดสิอัญเชิญปู่กับย่ามาไวๆ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ กว้าง 2 เมตร 50 ยาว 5 เมตรเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ บัดนี้แอดก็สิพาไปส่องแนวทางที่แม่น้อยได้ขอโชคต่อละต่องวดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะเด้อพี่น้องป้องปายเด้อค่ะ สำหรับเอฟซีที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ได้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้กะ แอดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆ จากทางช่องสุพารวยเนาะค่ะเอฟซี ค่ะ เมื่อคืนนี้แม่น้อยเพิ่นก็ได้ขอปู่อายตนะเฮาไว้ต่องวดเนาะค่ะ ค่ะ เป็นแนวทางที่ชัดและก็แจ๋วมากๆ เลยค่ะ เอฟซี บ่มีว่าลังเลเนาะค่ะ ว่าสิเป็นตัวใดตัวใดเนาะค่ะ นี่สวยงาม 247 742 เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ ปู่ว่า ปู่นาคเฮาว่ามักอ่านขึ้นเนาะค่ะ 742 ถ้าอ่านลงก็ 27 เอ้ย 247 ค่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นเลขที่สวยงามมากๆ เลยค่ะ เอฟซี ซึ่งก็ไปตรงกันกับปู่พญานาคที่อยู่ธาตุพนม เพิ่นบอกให้เอาดอกไม้เจ็ดสีไปถวายพ่อ ก็ซึ่งมีเอฟซีท่านหนึ่งเพิ่นว่าแม่ตีเป็น 47 ว่าซั่น เพิ่นว่าอาจสิก็บ่แน่เนาะค่ะ เอฟซีเนาะ ค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางที่ชัดแล้วก็แจ๋วชัดเจนเลยเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ไปพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องเด้อ แม่น้อยเพิ่นก็ได้ขอโชคต่องวดนี่แหละค่ะ ได้ตัวนี้แหละค่ะพี่น้อง ในวันที่ 1 เดือนกันยาเนาะค่ะ เดือน 9 64 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แม่น้อยเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้โชคต่องวด ขอปู่อายตนะเนาะค่ะ ขอปู่อายตนะเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ 247 ค่ะ เอฟซีค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แคปหน้าจอเอาไว้เสี่ยงโชคเนาะค่ะ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แล้วก็บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าวันที่ 28 สิตรงกันบ่เนาะค่ะ ถ้าตรงก็จวดจวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็แอดก็แจ้งข่าวเนาะค่ะ สำหรับวันที่ 26 เนาะค่ะ ปู่ลุงเนาะค่ะ ลุงหนุ่ยเพิ่นสิได้ ลุงหนุ่ยป้าอ้อยเนาะค่ะ เพิ่นสิได้มาเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะ สร้างประตูโค้งเนาะค่ะ หรือว่าประตูทางเข้าลานธรรมนี่เนาะค่ะ เอฟซี ประตูทางเข้าลานธรรมนี่ ลุงหนุ่ยกับป้าอ้อยเพิ่นขอเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ ซึ่งเพิ่นก็ได้โชคได้ชัยคือกันค่ะ เอฟซี ได้โชคได้หมาน เพิ่นก็เลยขอเป็นเจ้าภาพประตูทางเข้าเนาะค่ะ ป้าอ้อยลุงหนุ่ยเนาะค่ะ อยู่ไชยวานเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ อุดรเฮาคือเก่านี่แหละค่ะ เอฟซี แล้วก็เพิ่นก็สิได้มาทำการบวงสรวงวันที่ 26 เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ วันที่ 26 ก็สิมีการบวงสรวงเนาะค่ะ ก็สิได้มีขอโชคขอชัยเนาะค่ะ ถ้าตรงกันก็โอ้คักเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ จังใดก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะค่ะ ซึ่งทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะค่ะ ก็ขอให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลสนับสนุนการกุศลเนาะค่ะ วันที่ 28 ก็สิได้เดินทางไปบ้านคุณแม่เวียงเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็สิได้เป็นวันคล้ายวันเกิดคือกันค่ะ วันที่ 27 ของแม่เวียงเนาะค่ะ ก็สิเป็นวันคล้ายวันเกิด ก็สิได้ทำพิธีเปิดทรัพย์ เปิดภูมิ เปิดโชค เปิดชัยคือกันเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นได้มนต์ปู่เฮาไปวันที่ 27 บ้านแม่เวียงเนาะค่ะ อยู่สว่างเนาะค่ะ แล้วก็สิต่อไปด้วยวันที่ 28 เดินทางไปธาตุพนมเนาะค่ะ เอฟซี จังใดก็ติดตามข่าวไปเนาะค่ะ เอฟซีเนาะ ถ้าแอดไลฟ์สดจังใดก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอให้เอฟซีสุพารวยทุกท่านเนาะค่ะ โชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไป สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ ร่ำๆ รวยๆ เด้อพี่น้องป้องปายค่ะ เฮงๆ หมานๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ